ช่างไปหมดแล้วข้างหลังพี่อะ
เอายังไงแล้วคนเดียวอะ เอาได้แหก่อนไหม
ช้างนี่กระโดดขึ้นมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาตรงนี้
นู่น นู่นมันเข้ามาในท่อช่างมันอยู่ในท่อมันอยู่ในรู
จะเอาตรงนี้ก่อน
มันหลายตัวเลยนะ
เห็นแล้ว นี่เราหวานล้างแห่นะครับไม่ได้ปลา ชนครับปลา หวานแม่งแต่ว่าชนไม่ค่อยติดเลย เดี๋ยวเรา มันเป็นน้ำวน แหจมหมดเลยอะ ปลาน้อยๆติด อะไรอะ ไม่ปลาช่อนว่ะ ปลาช่อนตัวเท่านี้มือ อ่า ปลาซ่อนปลาซ่อน จับตัวน้อยไปหน่อย แต่มันก็คือปลา ปล่อยน้ำไปหน่อย เทเห็นน้ำไปหน่อย หมดตายเลย นี่ปลากระแยง ปลาปลา ปลาปลาใหญ่ นี่ นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วเก็บได้ เกลือเกลือ ปลาเกลือ กัดไปกัน เออพ่อเอาเหยื่อขาดไปนะ มีปะก็ดีอ่ะ เอ็งตบก่อนเดี๋ยวพ่อวันเห็นไหม เอ็งกลับมาพ่อพ่อไว้เอา ไปเดี๋ยวไปลงวันแห่กัน เมื่อคืนนี้ได้ดี ไม่ว่ารู้ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าไปลองกัน แต่ปลาเล็กๆไม่เอานะครับเต็มตู้แล้ว เอาแล้วปลาใหญ่แหละ เอาพวกปลาโลมาปลาฉลามแหละ
สภาพ
ไปลงวัน
นี่แหละตรงนี้ที่ได้ปลาช่อนตัวละโล โอ้ช่างปลาช่อน
แล้ว
ไปหมดแล้ว
ไอ้ผมเนี่ย นี่นะ
พี่แต่งเก่ง เนี่ยกระโดดเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยเร็วคนเดียวเอาไงเร็ว
ช่างไปหมดแล้วข้างหลังพี่อะ
เอายังไงเล่าคนเดียวอะ เอาได้แหก่อนไหม
ช้างนี่กระโดดขึ้นมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาตรงนี้
นู่น นู่นมันเข้ามาในท่อช่างมันอยู่ในท่อมันอยู่ในรู
จะเอาตรงนี้ก่อน
มันหลายตัวเลยนะ
เห็นแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันไป คืนนี้ต้องมาซ้ำ แต่มุดไม่ได้นี่แหละท่อมันเล็กว่ะหนูเข้าไม่ได้ มันไปแล้วมันถอยหลังออกแล้ว
เออเออ
เนี่ย
เราโดนกัน
ไปแล้วอยู่ในนั้นเนี่ย ว้าว ดู
กด
ปรากฏว่า
กดปลาสลิดไปเอาออกก่อนรอบก่อนเดี๋ยวเขามาเอา เดี๋ยวฝ่ายทำไง
หนูไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้มาเก็บแล้วก่อน สุดยอดโคมเดียวแบบ เยอะมาก นี่ดิให้ดูปรากฏ ตรงนี้สามตัวอันนี้ขนาดหลุดไปบ้างนะ มีปลาสลิด ปรากฏ ทั้งนั้นน่ะ
ไม่มีทำเลดีๆเลย นี่มาโดดบุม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  ถ้าไม่มีหินนะ
ไม่มีหินมันก็ไม่ค่อยมาหรอกชอบแอบแต่หิน โดด
ระวังแทง
อืม
คลิปเหมือนไอ้นี่อ่ะ
อะไรอะ
เหมือนคนใบ้อ่ะเหมือนว่า พี่สแกนแล้วพี่ก็เอาให้กล้องดูแล้วก็ไม่พูดอะไร
จะพูดอะไรอ่ะ โอ้โอ้ไม่มี
เขาจับปรากฏ
อุ๊ย
กระทืบแม่งเลยนะ
อืม
ปรากฏตัวนี้ตัวอย่างใหญ่เลย
ดึงดึง ปลาช่อนมันออกไปหมดเลยนะ มันโดดปุ้งปังปุ้งปังอยู่
ตัวใหญ่
อืม เรียกอย่างนั้นคือฉี่ทางกินดิ
โอ้ยได้
เขาแบบไปนั้นอะที่จะไปกินสวนโคสตาริกา อร่อยอย่างนั้นนะ
มันเป็นปลาเนื้อนิ่มนี่ปรากฏ
ไม่ไม่อยากเลยน้ำพริกกันแล้วไงมันเค็มอย่างนั้นอะ
โอ้โห ที่เขาใส่กะทิเยอะจัง เขา ใส่กะทิน่ะ
ใช่ไงกะทิยังข้นเลย กะทิเจ้มจน
เนี่ย
โอ้โหว่าแล้วปลาไม่ออก
อันนี้แห่ด้วยรู
รูเยอะ
พี่เล่นไม่เสียเลย
แต่เองส่งหมาขนาดนี้ยังไม่เล่นเลยวะ
ยังไม่ได้บอกเลยว่ารูอะไร
เอออะทีหลังไม่เล่นละ
หมดยัง